มีเปิดน้องบัวขาวจ้ะ
มีตัวเดียวเนาะ
ค่ะ ลูกพ่อมังกรขาวค่ะพ่อ
ครับมีเอกสารอยู่เนาะ
มีค่ะที่สิบห้าเดือนค่ะพ่อบ่มีตำหนิบ่มีด่างบ่มีดำจ้ะ
ดี บ่มีตำหนิจักหน่อยท่านเราว่า สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิฟ้าพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ ดีครับ
สวัสดีจ้า
มาอยู่กับ น้องเมย์ต่อ
จ้า
ครับอยู่บ้านไหนน้องเมย์
อยู่บ้านหนองทุ่มหนองท้องจ้าอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นจ้า
ครับมื้อนี้มีจักตัวครับ
มีเปิดแม่บัวขาวน้องบัวขาวจ้ะ
มีตัวเดียวเนาะ
ค่ะ
เบิ่งควายเพียบเลยพี่น้อง เราซื้อว่าน้องหยัง
ซื้อน้องบัวขาวค่ะพ่อ
น้องบัวขาวความสูงเท่าไหร่ครับ
น้องบัวขาว ความสูงร้อยสามสิบสองบวกจ้ะ
ห่างกับเป็นพัวดีดีท่ายไงท่ายตัด แล้วเป็นลูกของตัวใดก่อนเนี่ย
ลูกพ่อมังกรขาวค่ะพ่อ
ครับมีเอกสารอยู่เนาะ
มีค่ะมีเอกสารค่ะ
แต่ แต่ว่าติดไปน้ำรถเดี๋ยวสิส่งเขา ที่หลังด้วยพี่น้อง เราได้จากปีแล้วน้องเมย์
ได้ สิบห้าเดือนค่ะพ่อ
ไว้สิบห้าเดือน บ่ธรรมดาตัวนี้เนาะวันเราก็ดี
จ้ะบ่มีตำหนิบ่มีด่างบ่มีดำจ้ะ
บ่มีตำหนิจักหน่อยท่านเราว่า นิ่งดีแท้
หาง หางกับพัวลามดีว่ะ
ครับ ยืนนิ่งเข้าสนามได้ละไว้ตัวนี้ น้องบัวขาวสิเปิดราคาไว้เท่าไหร่น้องเมย์
เปิดไว้ แสนห้าหมื่นห้าพันจ้ะ
ครับหนึ่งแสน ห้าหมื่น ห้าพันเนาะ
จ้ะ
กันพี่น้องเพิ่นมักต่อรองได้บ่
ต่อรองได้ค่ะพ่อ
ครับ กิ่งกลางมาหาเราได้น้องเมย์ เบอร์โทรศัพท์เนี่ยน้องเมย์
ศูนย์เก้าเก้าค่ะ
ศูนย์เก้าเก้า
สองสี่เก้า
สองสี่เก้า
ศูนย์สามหกเจ็ดค่ะ
ศูนย์สามหกเจ็ด
จ้ะ
ครับกิ่งกลางมาหาน้องเมย์ได้ พูดพรีเซนเตอร์คือแน่นอนแท้มือนี่พรีเซนเตอร์ เรามาแต่เลี้ยงเด้อพี่น้อง
จ้ะให้อีพ่อเอามาแต่เลี้ยงควาย
เราไปใส่ชุดนี่ล่ะ ครับ
ยกคอขึ้นให้พ่อเอา
สั่นก็ไว้สำนีก่อนพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
จ้ะ